เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนวันลุมพินีครั้งที่ 116 รถผ้าป่าคว่ำเป็นแถวหักปากกาเซียนไปอีกเสียดายพี่เพชรมากๆเลยเนาะและพูดตามตรงนะคะทุกคน PRIYA ไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมทางวันลุมพินีเนี่ยถึงประกบคู่ของอดัมกับเพชร3เป็นคู่เอกของรายการวันลุมพินีครั้งที่ 116 PRIYA ยกให้คู่นี้เป็น MVP ของรายการวันนี้เลยค่ะโอ้โหชกกันมันมากแลกกันมันมากเดือดสุดๆในการต่อสู้ครั้งนี้เพชร3ก็แก้เกมมาดีมากค่ะสามารถแก้แค้นเอาชนะอดัมไปได้ด้วยการ TKO ค่ะแต่บอกเลยนะทุกคนถ้ากรรมการไม่เข้ามายุติการต่อสู้นะอดัมไม่ถอยไม่ยอมแน่นอนค่ะแต่ก็ดีแล้วค่ะที่กรรมการเข้ามาหยุดเพราะว่าสภาพอดัมนี่ก็ไม่ไหวแล้วยังไงก็ยินดีกับเพชร3ด้วยนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้อดัมสู้ต่อไปค่ะ PRIYA ยินดีกับทุกๆคนที่สามารถคว้าชัยชนะในรายการวันลุมพินีครั้งที่116ไปได้นะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผู้แพ้ทุกท่านค่ะ